เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบ ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยครับ สีสันเงาฉ่ำเลย สภาพดีพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ได้เลยนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำเลยไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ล้อแม็กของ Toyota ครับภายในสะอาดไม่โทรมเบาะไม่ขาดครับฟูฟูเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ใช้น้ำมันล้วนนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ภาษี หกแปด ครับ ก็ต่อได้ปกตินะครับ ต่อที่ไหนตอนไหนก็ได้ ของเครื่องเดิมๆ พร้อมใช้พร้อมเที่ยวพร้อมโชว์ครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ อ่า คันนี้น่าจะต้องติดต่อทาง Facebook นะครับ ทาง Facebook เดี๋ยวจะให้ลิงก์ Facebook ติดต่อกับโพสต์ที่ขายไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ